สวัสดีครับเพื่อนๆหลังจากไปทำการบ้านมาสัก สามสี่ วัน นะ เอาเป็นว่าผมเป็นมือใหม่แล้วกันนะครับ แต่ว่าผมอยากรู้ว่ามันมีรอกตัวไหนบ้างที่สำหรับแบบว่าเมืองไทยนะฮิตกันเอาไปอัดปลาบึกอ่ามีอะไรกันบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ที่ไปรวบรวมมาคร่าวๆจากจากที่หาข้อมูลนะครับ ยี่ห้อแรกก็คือหนึ่งก็คือโพไซดอนใช่ไหม แต่ตัวนี้โพไซดอนรู้สึกว่าซีรีส์เก่าที่รูปขึ้นเนี่ยเขาน่าจะเลิกผลิตแล้ว เขาก็จะขยับมาเป็นรุ่นใหม่ก็คือเป็นรุ่น Next นะ โพไซดอน Next แต่ว่าโหราคานี้แม่งเดือดจัดโพไซดอน Next นะครับส่วนรุ่นเก่ายังพอหาได้อยู่ค้างสต็อกตามร้านนะรุ่นเก่าที่ผมดูดูนะเขาเอามาลดราคากันก็ไม่แพงนะครับนะ แต่จริงๆมันก็จะมีเบอร์ถ้าเป็นโพไซดอนรุ่นเก่าที่เห็นนะก็จะมีเป็นเบอร์ร้อยห้าสิบ สองร้อย สามร้อยนะครับแล้วก็จะมีสี่ร้อย สี่ร้อยห้าสิบแล้วก็จะมีโอ้มากมายหลากหลายเอาเป็นว่าประมาณเบอร์ประมาณนี้แล้วกันนะครับแต่ส่วนใหญ่ที่เห็นเหลือจะเหลือแต่หมุนซ้ายนะครับแต่ผมเนี่ยหมุนขวานะ ก็เลยแบบว่า ยังไม่ได้เบอร์ยังไม่ได้ไซส์นะครับนะ ถ้าผิดพลาดไงขอประทานอภัยด้วยนะครับโพไซดอนนะอันแรกอันที่สองรู้สึกน่าจะเป็นเรียว เรียวโกบ็อกก้าใช่ไหมเออขยับขึ้นมาเป็นเรียวโกบ็อกก้า อันนี้ผมยังไม่ได้หาข้อมูลนะเออแต่ผมก็เห็นคนก็ใช้กันเยอะนะครับ ถัดมาเป็นอีกยี่ห้อหนึ่ง ยี่ห้อเอ่อ G-Max G-Max นี่รู้สึกว่าจะเป็นของคนไทยก็หาก็ยังมันไม่รู้ดิผมหาข้อมูลมันก็ มันจะมีอะไรที่เห็นมีก็จะมี Junior Z ใช่ไหมกับมี J Power X เออสองรุ่นแต่ว่าผมยังไม่ได้หาข้อมูลนะก็จะมีเบอร์ของมันแหละที่เขาเล่นกันนะครับนะ ไม่รู้นะก็จะเป็นอีกหนึ่งยี่ห้อนะครับที่คนไทยนิยมในตัวนี้ก็จะราคาก็จะอยู่ประมาณ หมื่นกลางเอ่อประมาณห้าหกพันเนาะถ้าจำไม่ผิดนะครับนะอืม แล้วถัดมายี่ห้อหนึ่งนะครับก็จะเป็นยี่ห้ออะไรวะเอเวส เอเวสนี่ก็แปดเก้าพันนะครับนะแปดเก้าพัน แล้วก็ไอ้ตัวนี้ผมไม่รู้ว่าเขาเล่นเขาเล่นเบอร์อะไรกันนะเออแต่ส่วนใหญ่ที่เห็นก็จะเป็นเบอร์เท่าไหร่สามร้อยสี่ร้อยเนาะเออสามร้อยสี่ร้อยนะครับ แล้วก็ยี่ห้อสุดท้ายที่เห็นเล่นกันก็จะเป็นยี่ห้อ Accurate นะ ก็จะเป็นอ่า Accurate Boss Extreme นะก็จะมีเบอร์ สี่ร้อย เอ็น นะ ห้าร้อย เอ็น หกร้อย หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับแล้วก็จะมีสอง speed ด้วยโอ้สีแม่งเยอะมากตัวนี้นะครับนะแล้วก็มีทั้งแบบธรรมดาแล้วก็มีทั้ง limited โอ้โหเห็นตัวนี้นี่แบบจี๊ดเลยอ่ะนะจี๊ดแล้วเห็นเขาบอกว่าวัสดุนี่เป็นอลูมิเนียมอะไรหกศูนย์หกหนึ่งเป็นอลูมิเนียมที่เขาใช้ทำพวกเครื่องบินอะไรพวกนี้หรือเปล่าไม่แน่ใจนะ เห็นแล้วแบบโอ้โหแม่งโคตรสวยนะอยากได้เลยอะแต่เราเห็นราคาแล้วแบบน็อกเลยอะประมาณ หมื่นปลายๆสองหมื่นนะแต่สีที่ผมเห็นแล้วผมชอบเลยแบบโดนใจมากเลยก็คือเป็นสีเงินนะและ spool เป็นสีน้ำเงินอู้สวยจัดนะครับ ก็เอาเป็นว่าเพื่อนๆนะครับนะ มียี่ห้อไหนอีกนะครับเสริมลงมาได้นะครับแล้วก็หรือว่าในยี่ห้อที่ผมพูดถึงเนี่ยใครเคยใช้รุ่นไหนยี่ห้อไหนอะไรอย่างไรเบอร์อะไรนะครับนะคอมเมนต์ลงมาให้ผมนิดนึงนะครับนะผมจะได้ไปหาข้อมูลเพิ่มเติมว่าเอ้ย เนี่ยรอกอัดปลาบึกเนี่ยนะเออเขาใช้รุ่นไหนอะไรอย่างไรนะครับที่ผมคัดมาก็น่าจะเป็นประมาณนี้นะ สำหรับวันนี้ก็จะเป็นประมาณนี้ขอบคุณทุกท่านเลยครับที่เข้ามารับชมลาไปแล้วสวัสดี สุดยอด